วันนี้เรามาทำเมนูที่เกี่ยวกับกระหล่ำดอกกัน เรามาทำกระหล่ำดอกผัดพริกเผาครับสำหรับเมนูทำง่ายๆเมนูนี้นะครับเรามาเริ่มดูกันที่เครื่องปรุงเลยครับเริ่มกันตั้งแต่ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอย น้ำตาล หัวหอมใหญ่นะครับซอยละเอียดนะครับแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำพริกเผาครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะเป็นส่วนที่มาชูรสเพิ่มรสชาติให้กับผัดกะหล่ำดอกของเราครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบหลักเลยครับก็คือตัวกระหล่ำดอกเองนะครับซึ่งเราก็จัดการซอยเป็นคำๆเรียบร้อยแล้วและอีกอันนึงก็คือพริกหวานครับพริกหวานหลากสีซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบในการสร้างสีสันให้กับผัดผักของเรานะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มต้นด้วยการผัดหัวหอมใหญ่เลยครับ และผัดหัวหอมใหญ่ให้หอมสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จัดการตามด้วยกระหล่ำดอกเลยครับ เมื่อเราใส่กระหล่ำดอกไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับ หลังจากนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ และเพื่อให้ดอกกระหล่ำนิ่มเร็วขึ้นนะครับเราก็จะเติมน้ำไปนิดนึงครับ และเมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่รสชาติเด่นของเราครับก็คือน้ำพริกเผาครับ พริกหวานทั้งสามสีครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้วสุดท้ายก็โรยหน้าด้วยพริกแดงชี้ฟ้าครับผม เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการตักใส่จานได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ